สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็เอาต้นไม้ที่ปลูกใน Terrarium แก้วนะ มารดน้ำต้นไม้ครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะใช้วิธีใช้ฟอกกี้พ่นเอานะ แต่พอคิดได้อีกทีหนึ่งก็ใช้วิธีนี้ครับ ใช้สลิงรดเอา ก็ สองสาม วันรดทีอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เลยเอามาตากแดดด้วย ก็เอาแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าใช้ฟอกกี้เราก็ต้องไปเช็ดกระจกอีกใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะเราก็ตรงเป้ามากกว่า แล้วกระถางเนี่ยผมชอบอันเล็กๆมากกว่านะ ส่วนอันใหญ่ๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมทำ ส่วนตัวนี้ตัวที่สอง ซึ่งสวยขึ้น ตัวนี้ตัวที่สามสวยขึ้นอีก พูดถึงหมายถึงรายละเอียดนะ แต่ว่าสีมันไม่ค่อยโอเค ถ้าทำสีดำมันจะต้องใช้น้ำยา เอ่อ อะไรไม่รู้ น้ำยาลมดำอะไรไม่รู้ของเขาอะ แพงอยู่นะ อืม ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน ส่วนการตัดนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่ารู้ละว่าถ้าใช้สองมิลแบบเนี้ย โอกาสแตกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่เป็นสามมิลก็พอรับได้อยู่นะ เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้มาแชร์วิธีการรดน้ำต้นไม้แบบไม่ให้มันเปียกอ่ะ เออ <laughs> ซึ่งผมก็คิดเองนั่นแหละ ก็ใช้หลอดสลิงแบบนี้แหละ กับน้ำธรรมดาธรรมดา รดอย่างนี้เลยนะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีสุดครับ เพราะว่าไม่ต้องมาเช็ดกระจก ปัญหาของการทำ Terrarium แบบนี้คือกระจกเปื้อนครับ ฉะนั้นต้องเลี้ยงแบบลูกแบบนี้ครับ แล้วก็มาตากแดดบ้างนะ เพราะส่วนใหญ่ผมก็จะไปวาง ก็คิดว่าจะทำเป็นเชลฟ์สวยๆ วางเป็นแถวเป็นแนวอะไรอย่างนี้นะ เออ เดี๋ยวอยากจะไปซื้อกระจกเพิ่มอีก บังเอิญช่วงนี้ร้านเขาปิดนะ ก็ไปซื้อกระจกเศษๆแถวๆบ้านนี่แหละครับ เอามาลอง ก็ทีละร้อยบาทบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แพงอะไร แต่ว่าคงไม่ซื้อสองมิลแล้วล่ะ สองมิลนี่แตกกระจายเลย ทำทีนี่ปวดหัว <laughs> โอเค สวัสดีครับ